พื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปพ่อหนุ่มจีนปัดมาสคาร่าขนตานี่งอนเด้งดึงเด้งดึงมาสคาร่ายี่ห้อนี้เลยค่ะ
เชีย
ยาวงอนแล้วก็แถมป้องกันน้ำได้ด้วยดูจากในคลิปเนี่ยเหมือนตัดต่อเลยนะคะ
ดู
แต่เราไม่ควรไปปรักปรำเขาเนาะอะแต่ของจริงจะดีหรือจะแย่เดี๋ยวทิวลิปจะสอยมารีวิวตามความเข้าใจของทิวลิปนะคะ ทางร้านก็ห่อ bubble มาให้อย่างนี้ละค่ะ แต่ก็มีบูบี้นิดๆหน่อยๆนะคะแต่เออช่างมันเถอะหนึ่งชิ้นค่าตัวไม่ถึงแบงค์แดงพิกัดลิงก์ bio หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะผิดหวังอะเนื้อมาสคาร่าคือน้อยมากเลยค่ะ
แอบ
เสียงในหัวทิวลิปก็ดังคิดมาว่าเอ๊ะหรือว่าของเขาดีแล้วค่าตัวมันถูกแล้วแบบเออเขาก็เลยให้มาน้อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะตามคลิปเมื่อกี้เลยค่ะเขาจะมีหัวแปรงทั้งหมด
ตาม
สอง แบบนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปัดอ่ะเดี๋ยวทิวลิปจะปัดให้ดูแล้วนะคะ ส่วนตัวทิวลิปมองว่ามันไม่ได้ยาวขนาดนั้น แต่ถามว่าหนาขึ้นไหมหนาขึ้นค่ะเสร็จพัดนิดๆหน่อยๆน้องก็แห้งแล้วนะคะ
ปัด
ไม่ติดมือมาด้วยนี่คือทิวลิปชอบและและอีกเรื่องหนึ่งก็คือน้องสามารถกันน้ำได้ด้วยค่ะ
อัน
ทุกคนถือว่าโอเคเลยค่ะ แต่ต้นคลิปที่เขายาวๆงอนๆน่ะทิวลิปคิดว่าเขาน่าจะติดขนตาปลอม แล้วก็มาปัดมาสคาร่าแล้วก็มาตัดต่อคลิปเอานะคะและใครสงสัยอะไรอยากให้ทิวลิปรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปได้เลยนะคะ
อ่ะ